มาดูอีกเรื่องหนึ่งที่สร้างความปั่นป่วนและก็สร้างความเสียหายให้กับพวกเรากันมากมายเลยทีเดียวก็คือแก๊งคอลเซ็นเตอร์ต่างๆ
ครับ อืม
ทีนี้แก๊งคอลเซ็นเตอร์มันไม่ได้มีแค่ในไทยสิ ส่วนใหญ่มันอยู่ต่างประเทศอยู่เพื่อนบ้านอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ ครับ ใกล้ๆนี่แหละนะฮะ
นะคะ เพราะฉะนั้นท่านนายกรัฐมนตรีก็มีข้อสั่งการค่ะ ให้เร่งปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติแก๊งคอลเซ็นเตอร์ตามแนวชายแดนไทยโดยด่วนเลยนะคะ ล่าสุดศูนย์ไซเบอร์สำนักงานตำรวจแห่งชาติพร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็เตรียมเปิดยุทธการระเบิดสะพานโจรค่ะ โดยเขาจะเริ่มที่จังหวัดเชียงรายเป็นพื้นที่แรกก่อนค่ะ โดยเรื่องนี้พลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชรรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศ ได้มอบหมายให้พลตำรวจโททัชชัยปิตานีลบุตร ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในฐานะรองผู้อำนวยการศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศ เปิดยุทธการระเบิดสะพานโจร โดยปฏิบัติการนี้นะคะเข้าร่วมกับสำนักงานกสทช แล้วก็ผู้ให้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่เครือข่าย AIS DTAC True แล้วก็ NT รวมถึงหน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่ค่ะ โดยให้ตัดสัญญาณโทรศัพท์และอินเทอร์เน็ตที่เกี่ยวข้องของไทยทั้งหมดที่คนร้ายลักลอบนำมาใช้ในการเข้ามาหลอกลวง พลตำรวจโททัชชัยบอกว่าจะเริ่มกดปุ่มปฏิบัติการแรกระเบิดสะพานโจรในเขตพื้นที่จังหวัดเชียงราย ซึ่งคนร้ายได้มีฐานปฏิบัติการในเขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมทองคำบริเวณโดยรอบคิงส์โรมันประเทศลาว โดยปัจจุบันคิงส์โรมันเป็นสถานบันเทิงครบวงจร พร้อมมีสนามบินรองรับนักท่องเที่ยวจากไทย ลาวและเมียนมา ซึ่งปฏิบัติการดังกล่าวจะไม่มีผลกระทบต่อสุจริตชนตามแนวชายแดนไทย นอกจากนี้จะมีการขยายผลจับกุมดำเนินคดีกับผู้ให้บริการที่ผิดกฎหมายอย่างเช่น ตู้ซิมที่ช่วยเหลือกลุ่มคนร้ายในการลงทะเบียนซิมมาหลอกลวงประชาชน รวมทั้งจัดการกับกลุ่มคนร้ายที่เป็นชาวต่างชาติและคนไทยที่ร่วมกันมาหลอกลวงทำร้ายคนไทยด้วยกันให้ถึงที่สุดค่ะ โดยก่อนหน้านี้นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีได้สั่งการให้ศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือสปอสตร.เร่งปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ตั้งอยู่ในประเทศเพื่อนบ้านตามแนวชายแดนที่เข้ามาหลอกลวงและก็สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนคนไทย ซึ่งส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของประเทศ ทั้งในด้านเศรษฐกิจและสังคมเป็นอย่างมากค่ะ